พามาดูชุดแต่ง M Performance ใน BMW ห้าสองศูนย์ ดี ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์มาค่ะ เริ่มจากสิ่งที่ทำให้คาแรคเตอร์ดูสปอร์ตสุดๆ ก็คือลิ้นหน้าคาร์บอนไฟเบอร์ นอกจากจะสวยแล้วยังช่วยในเรื่องของ downforce ด้วย ฝาครอบกระจกคาร์บอนไฟเบอร์ มาต่อกันที่ด้านข้างสเกิร์ตข้างคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วจุดเด่นของ M Performance คือไม่ต้องเจาะหรือติดกาว เพราะสามารถร้อยน็อตเดิมได้เลยค่ะ ด้านบนสเกิร์ตจะมีสติกเกอร์ M Performance และยังมีสติกเกอร์ด้านข้างสี Frozen Black มินว่าทำให้รถดูเต็มขึ้นไปอีก สปอยเลอร์หลังคาร์บอนไฟเบอร์ diffuser หลังคาร์บอนไฟเบอร์ ฝาครอบเสาอากาศอลามาย ซึ่งวัสดุนี้แข็งแรงไม่แตกง่ายน้ำหนักเบา และทั้งหมดนี้ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ใครที่มีซีรีส์ ห้า อยู่แล้วสามารถนำมาติดตั้งได้เลย หรือใครที่อยากซื้อซีรีส์ ห้า พร้อมชุดแต่งก็สามารถจัดไฟแนนซ์พร้อมกันได้เลยค่ะ นอกจากนี้ชุดแต่งทาง MINI ก็มีโปรโมชั่นด้วย อย่าง MINI Aceman ราคาชุดแต่งจาก หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท เหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ชุดแต่ง MINI Cooper เจ ซี ดับเบิลยู ราคาจาก สองแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยสิบ บาท เหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท และชุดแต่ง MINI Cooper เจ ซี ดับเบิลยู Convertible จากราคาปกติ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบ บาท เหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ บาท พิเศษสุดๆ ซื้อพร้อมรถภายในงานค่าชุดแต่งถูกลงกว่าเดิมอีกนะ และส่วนลดทั้งหมดที่พูดไปภายในงาน Motor Expo เท่านั้น และนอกจากชุดแต่งยังมีโซน BMW Lifestyle ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมไปถึงโซน MINI Lifestyle ก็ส่วนลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันค่ะ ใครสนใจสามารถมาได้เลยที่บูธ BMW งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า เสนอพิเศษแบบนี้ไม่มาไม่ได้แล้วค่ะ